ขายทุกมื้อเลย <laughs> ห้วยได้เช้าละ400-500อยู่เด้ล่ะ
เช้าละ400-500
บางมื้อ้
โอ
คือมื้อก่อนนี่ก็ได้800คันเอาตะกร้ามาใส่ตะกร้าหนึ่งมันก็ได้300กว่าบาทคันเก็บได้ไป3สอบปุ๋ยนี่ก็ได้เงิน1,000กว่าบาทได้ค่าน้ำค่าไฟได้ค่ากับข้าวย้อน
ค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเลยจ้า วันนี้ผู้จัดการจะเอางานฝรั่งมาฝากนะคะ พี่น้องหรือบ้านเฮาเรียกว่าบักซีดาค่ะนะคะพิกัดมื้อนี้ค่ะ พี่น้องอยู่บ้านดอนเจริญค่ะตำบลบ้านตูมค่ะอำเภอนาสรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวจะพามาเจอเจ้าของสวนค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังก็จ้า
แม่บุญกองจ้า
แม่บุญกองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่คะเป็นไปเป็นมาจังไหนค่ะค่อยได้มาเฮ็ดสวนฝรั่งนี่นะคะ
อันที่แรกก็น้องมาซื้อที่ไว้ค่ะอันนี้มันบ่มีอันมันเป็นที่ว่างเปล่าก็อยากปลูกหารายได้เสริม
อ๋ออันนี้เป็นรายได้เสริมบ่ค่ะ
ค่ะ
ปลูกจักไร่ค่ะ
ดินนี่มัน3งานกับเท่าใดล่ะเกือบไร่นะแต่มันบ่ถึงไร่นะค่ะ
ปลูกประมาณจักต้นค่ะแม่
โอ้ยบ่แม่น100กว่าต้นอยู่บ่
โอ้100กว่าต้นแม่
100ถึง200พุ่นบ่จ๊ะ
โอ้100ถึง200เลย
<laughs>
<laughs>
ประมาณพุ่นแหล้วลูกสาวเพิ่นเป็นคนอันซื้อเบี้ยมันมานะค่ะ
โอ้เพิ่นมักกินบักสีดาบ่แม่หรือจั่งใด
<laughs> ค่ะ
โอ
มัก้กินแล้วก็ปลูกว่าปลูกกินมันเป็นหลายก็ขายนำนะบัดนี้
โอ้ที่แรกว่าจะปลูกกินบ่คะแม่นี่100 กว่าต้นนี่สิปลูกกิน
ค่ะ ปลูกไว้กินไว้ขายนำนี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
เอ้า
อันแม่คะอันดูแลยากบ่จ้ะ
คือจั่งบ่ยากเดะล่ะ
อืม
ก็ปลูกไว้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมดานี่ล่ะ
ค่ะก็คือใส่ปุ๋ยนี่ก็คือใส่ปุ๋ยหยังคะ
ใส่ปุ๋ยสูตรเร่งสูตรอิหยังธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เอาอันขี้งัวล่ะใส่เป็นหลักเอาฝุ่นใส่ค่ะ
อืม ค่ะผลผลิตเป็นจั่งใดคะแม่
ดีอยู่เดะค่ะ
ค่ะเอาแม่พาย่างเบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะค่ะอิหยังค่ะอยู่ในกระสอบนี่ค่ะ
ขาย ค่ะ มักสีดาแหล้วค่ะ
อ้าวอ้าวเบิ่งพี่น้องเบิ่งผลผลิต
นี่ล่ะ กำลังสิเก็บเก็บบ่ทันได้หลายกำลังมาเก็บ
อื ม
มันหวานกรอบดีอยู่เดะค่ะ
โอ้ค่ะ
เอาไปขายโลละ25 บาท
โอ้ขายเป็นกิโลเนาะค่ะแม่
ค่ะก็เฮ็ดเป็นถุงไปขายบ่คู่กันเดะล่ะค่ะ
โอ้ก็บ่พอขายเนาะค่ะเนาะ
บ่พอขายค่ะ
โอ้แต่ผิวเพิ่นใสดีเนาะค่ะ
<laughs> หวานกรอบเดี๋ยวสิเอาให้ชิม
โอ้โอเคเลยค่ะคุณแม่ขอบคุณหลายๆแม่คะดูแลจั่งใดแหน่นี่ค่ะ
บ่เคยฉีดยาจักเทื่อเดะล่ะ
บ่ค่ะอ่ะปะพาย่างเบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นย่างเบิ่งแหน่ค่ะ
ไปค่ะ ย่างไปทางใดน้อหก
อ๋ออันนี้ถุงนี่ก็คือ
ถุงนี่อั่นแกะบาดนี้ไก่เพิ่นมาเขี่ยมันอยู่ในบ้านเนาะค่ะ
อ๋อนี่ก็คือเก็บผลผลิตทุกมื้อเลยบ่จ๊ะช่วงนี้
ก็มื้อเว้นมื้อ
อืม
บางเทื่อก็เก็บต่อกันเลยแหล้วมันขายบ่ทัน
ค่ะบัดนี้เราเบิ่งจั่งใดคะแม่ว่าหน่วยใดพอเก็บจั่งซี้นะค่ะ
ก็ใสมันแนมเบิ่งนอกถุงนี่ก็สิเห็นว่ามันใสอยู่นะคะ
อ๋อไสๆ นี่บ่ค่ะเราเบิ่งจั่งซี้บ่
ค่ะ จั่งซี้ก็ตัดได้เลย
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่มักสุกแรงเอาไปขาย
ค่ะคันสุก
เขาเจ้าว่ากรอบดี
โอ้มักแบบกรอบๆจั่งซี้บ่คะ
ค่ะ เบิ่งนอกถุงมันก็ใส
อืม
ถ้าเราคลำเบิ่งมันยังเขียวๆอยู่ก็บ่เอาแล้ว
ค่ะ
หน่วยจั่งซี้ก็ใสจั่งซี้ก็เก็บ
อืมโอ้เป็นตาม่วนเนาะค่ะเนาะเก็บทุกมื้อจั่งซี้
<laughs> ฮ้วยได้เช้าละ400-500อยู่เดะล่ะ
เช้าละ400-500
ค่ะ
โอ
บางมื้อ้ คือมื้อก่อนนี่ก็ได้800
โอ้
เก็บคันเก็บได้อั่นคันเอาตะกร้ามาใส่ตะกร้าหนึ่งมันก็ได้300กว่าบาท
บ่ค่ะอันนี้
บ่หลายหน่วยเดะมันตกหน่วยละ4 บาท5 บาท
อืมอันนี้คือเขาบ่ได้สั่งแม่นบ่คะแม่แบบว่าเราเก็บแล้วเราเอาไปขายจั่งซี้บ่คะ
แม่นค่ะเขาเจ้ามารับก็บ่ได้ส่งเขาเจ้าเอาขายให้ไทบ้านกินนำบ้าน
อ๋อ
แม่ก็เฮ็ด4 หน่วย20 บาทมันก็ได้เกือบโลพู้นเดะล่ะ
ค่ะ ขายให้ผู้เขามารับซื้อจั่งซี้คนแถวบ้านเราก็บ่ได้กินเนาะแม่เนาะ
ก็บ่ถึงโล แม่น <laughs> เอาขายนำบ้านเราก็บ่คู่กัน
โอ้สุดยอดเลย อืมแม่คะตอนแรกเลยนี่คือเอามาลงนี่100ต้นนี่คือรอดทุกต้นอยู่บ่คะแม่หรือว่ามีตายบ่
บ่ตายเดะค่ะ
บ่ตายเลย
ค่ะเนี่ยเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอันหม้องพ่อเลาพ่อบ้านเพิ่นต่อเพิ่นทาบกิ่งนะค่ะ
โอ้ทาบกิ่งพร้อม
ทาบกิ่งขาย
ทาบกิ่งขายพร้อม
ก็ขายนำก็เอามาปลูกนำหม้องต้นที่มันปลูกบ่ทันเต็ม
ค่ะขายเทิงหน่วยขายเทิงกิ่ง
เพิ่นลอง ขายทั้งหน่วยขายทั้งกิ่ง
โอ้โฮ
ปีที่แล้วนี่เพิ่นทาบไว้เพิ่นต่อไว้ประมาณ100-200ต้นก็ขาย
อืม
สามต้น100
ค่ะแม่แม่คะบัดต้นจั่งซี้คือได้ตัดเพิ่นนี่ค่ะ
โอ้อั่นเพิ่นแต่งกิ่งเดะล่ะค่ะนี่
โอ้นี่คือการแต่งกิ่ง
ค่ะ
โอ้
ตัดออกเพิ่นก็สิปง อันนี้เอาหน่วยออกแล้วเพิ่นก็ตัด
โอ้ โอ้หมายถึงว่าถ้าเราเก็บผลผลิตออกหมดเลยนี่เราค่อย
ค่ะ
ต
นี่เพิ่นต่อแล้วเอามาปลูกใหม่นี่เลยมาปลูกเสริมปลูกใหม่ค่ะนี่
อันนี้บ่คะ โอ้นี่ปลูกใหม่บ่คะแม่ อุ๊ยคืองามแท้อันนี้คือจักเดือนนี่ค่ะแม่
ปลูกวังฝนนี่เด้อล่ะค่ะ
อ้าวบ่โอ้ โอ้คุณพ่อเพิ่นฝีมือแรง
นี่เด้อันแต่ว่าปลูกใหม่ๆเพิ่นบ่ทันอยากให้เอาหน่วย
ค่ะ
เพิ่นย้านมันแพ้ต้นย้านมันตายเพิ่นว่าแต่ว่าเห็นหน่วยมันก็เสียดายก็ยังห่อเอาแน่อยู่
ค่ะ อืม
นี่ล่ะ
โอ้อันนี้คือต้นใหม่เนาะค่ะเนาะ
ต้นใหม่ พ่อใหญ่เรามาต่อกิ่งแล้วเราก็ เอาขายวังหันนี่ขาย
โอ้
ก็เลยว่าเอามาปลูกใส่
ค่ะก็คือโซนทางนี้ก็เป็นต้นเอาเพิ่งเอาลงใหม่เนาะค่ะแม่เนาะ
ผึ่งเอาลงใหม่นี่
โอ้แม่คะเอาลงปลูกนี่เราต้องเอาหยังรองดินรองหยังอยู่บ่คะมีเทคนิคในการขุดหลุมหรือว่ารองจั่งซี้บ่คะ
ห่วยแม่ก็ขุดธรรมดานี่แหล้วขุดแล้วก็ เอากำขี้ฝุ่นลงจักหน่อยนึงเท่านั้นล่ะก็ปลูก
อืม สุดยอด
คั นให้มันเป็นหน่วยมันก็เป็นนี่ อันนี้เห็นต้นเพิ่นอันนี้ก็เลยปลูกแซมใส่ไว้นี่
อืมก็
ถ้าห่อจังสีหน่วยเพิ่นสิใหญ่งามเด้
ใช่ค่ะแม่อ๋อ
ถ้าห่อนี่ล่ะห่อแต่เพิ่นซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ อืมต้องเป็นลูกส่ำเหรียญ10นี่ก็ห่อเลย
ค่ะ
โอ้บัดนี้คือต้นนี้คือได้ปลูกแซมกันค่ะแม่คือได้ปลูกคู่
ต้นเห็นต้นเพิ่น เป็นตาบ่อันนี้ก็เลย <laughs>
เป็นตาบ่ยัง
ปลูกไว้เป็นตาบ่ใหญ่
อ๋อแต่นี่ถือว่าเพิ่นใหญ่อยู่บ่แม่นี่เพิ่นอันนี้อยู่
ใหญ่อยู่ในนี่
โอ
ถ้าแม่นอันนี้เพิ่นก็ตัดออก
้ ค่ะ แม่คะฝรั่งนี่ปลูกจักเดือนค่อยสิได้ผลผลิตค่ะแม่
ต้นนี้ปลูกวังฝนหั่นถ้าแม่นห่อเอาเลยนี่มันก็ได้ไวอยู่เดะ
อืมประมาณจักเดือนแม่ประมาณห้า
ฮะห่วย
ห้าหกเดือนประมาณ
5-6 เดือนนี่สิ ถึงแล้วบ่นี่ถึง5-6 เดือนแล้วบ่ปลูกวัง้
โอ
ลงหน้านี่
ค่ะ โอ
ป้ลูกก่อนเมษาอยู่ดอก
โอ้นี่พี่น้องต้น เพิ่น <chuckles> เฮาแต่ส่ำนี่เนาะค่ะเนาะก็คือว่า
ฮะ ซ้ำนี่ก็ห่อ
มันเป็นกิ่งอันนี้เนาะแม่เนาะกิ่งตอนมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะพ่อใหญ่เราก็สิต่อเอานำจั่งซี้
อืมเพิ่นก็เลยได้เป็นหน่วยไวเนาะค่ะแม่
ค่ะเป็นหน่วยเร็ว
แม่ <chuckles> แม่คะบักสีดาต้นหนึ่งนี่สร้างผลผลิตให้สูงสุดเลยนี่ประมาณจักลูกค่ะแม่
อุ้ยคันต้นใดเพิ่นดกๆเก็บได้ หลายอยู่เด้ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าต้นหนึ่งจั่งซี้ ก็ตีไปเลยนะ4 หน่วย20 บาท
ค่ะแม่
อันนี้เด็ดออกหลายแล้วช่วงนี้เพิ่นสิเบิดสุดนะคะ
โอ้ค่ะก็คือเก็บเรื่อยๆเนาะค่ะแม่เนาะ
เก็บเรื่อยๆถ้ามีอันนี้ขึ้นมาก็ห่อไปนำแต่ว่าช่วงเดือนที่แล้วนี่
อืม
ขายทุกมื้อเลย <laughs> นี่อันนี้เพิ่นสิเริ่มสิเบิดชุดล่ะเบิดชุดบาดนี้
ค่ะ โอ้
ก็สิหนีบกิ่งเพิ่นกับเพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ก็เป็นดอก เป็นหน่วยดกแบบบ่ต้องห่อเอาเบิดนะมันหลายโพด
โอ้ จนบ่เอาเบิด <chuckles>
บ่ห่อเบิดย้านมันบ่ใหญ่
มันดกแรง โอ
มันหลายโพดนะค่ะ
้ บัดนี้ไอ้ตัวที่เราบ่ห่อนี่เราต้องเด็ดออกบ่คะแม่หรือว่าเราก็ปล่อยไว้เลย
เด็ดออก เด็ดออก
อ๋อถ้าเราเอาไว้นี่เพิ่นจะแบบแย่งอาหารกันจั่งซี้บ่แม่หรือจั่งใด
แม่นคันเอาไว้คันบ่ห่อเพิ่นก็ บ่งลง
โอ้
นี่คือจั่งซี้ถ้าบ่ห่อมันก็สิบ่ก็กินบ่ได้นะคะ
เป็นจั่งใดคะแม่
ก็สิเป็นแมงวันทองมายันใส่แล้ว
โอ้ค่ะอันนี้ก็คือข้อดีของการห่อเนาะค่ะแม่
ค่ะคันบ่ห่อบ่ได้กินเลย
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กินเลยมันเป็นหนอนค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่เคยฉีดยา
ค่ะแม่ แม่คะก็คือการห่อนี่เราป้องกันแมลงป้องกันหนอนอิหยังจั่งซี้ได้100%บ่คะแม่
ว่ามันได้อยู่เดะล่ะ คันห่อแต่ส่ำเหรียญบาทนี่คันบ่ให้เพิ่นลายก่อน
ค่ะ
ห่อก็งามเบิดคุหน่วย
อืม
แต่ว่าคันเพิ่นลายแล้วมาห่อก็เอกออกลายๆอยู่
อืมก็ส่ำห่อหมกเพิ่นไว้ในหั้นนำกัน
แต่ ค่ะ <laughs> ขอให้ห่อทันนะค่ะ
ค่ะ โอ้อันนี้ก็คือมีการแบบว่าแต่งกิ่งไปแล้วหลายต้นคือกันเนาะค่ะแม่เนาะ
แม่นแต่งไปหลายต้น จั่งซี้ตินี่คันเอาออกกะจั่งซี้แหน่เด้อสิไขให้เบิ่ง
โอ้ตัดเลย
ตัดเอาจั่งซี้ล่ะ
อืมอันนี้ก็คือพอตัดแล้วเนาะค่ะแม่พอเก็บแล้วเนาะ
ค่ะพอตัด นั่นค่ะเวลาเราไขออกมา
ป๊า ดผิวใสแรงพี่น้อง โอ้แม่งามแรงเนาะค่ะเนาะขนาดบ่ได้ใส่ยาใส่หยังเนาะค่ะ
ก็จั่งซี้ บ่เคยใส่ยาค่ะ เขาเจ้าอยู่ใกล้เขาเจ้าก็เห็นว่ามันปลอดสาร
อืม ค่ะ
ซื้อกินนำดีดี
แม่คะตั้งแต่สัมภาษณ์มาลืมถามว่าเป็นฝรั่งพันธุ์หยังคะแม่
<laughs> กิมจูค่ะไร้เม็ด
โอ้กิมจูไร้เม็ดนะคะพี่น้องโอ๊ยกิ่งก็มีนะคะพี่น้องกิ่งก็มีขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แสดงว่าปลูกฝรั่งนี่บ่ได้ยากเลยเนาะค่ะแม่
บ่ยากบ่ได้ฉีดยาบ่ได้คือแนวอื่นจั่งซี้นะ
โอ้
นี่จั่งซี้มันดกหลายเห็นบ่
โอ้
ก็เด็ดออกติล่ะ
ค่ะโอ้แบบว่าดกรากดินจั่งซี้เนาะแม่
คันหน่วยค่ะ ค่ะ
ดกรากดินเลยค่ะแม่พี่น้อง
<laughs> ดกหลากดิน
แม่คะบัดนี้มีเทคนิคในการแบบว่าแต่งกิ่งแต่งหยังเพิ่นบ่คะแม่
อันนี้ลูกสาวเพิ่นก็มาเฮ็ดคันโตะคันจั่งซี้คันมันสูงเพิ่นก็หนีบออก
โอ้ก็คือหนีบออกเลย
ค่ะหนีบออกนี่ล่ะนี่คือเพิ่นแต่งออกแล้วนี่มันขึ้นใหม่
อ๋อค่ะ
ขึ้นใหม่
ก็คือเราแต่งบ่ให้เพิ่นเป็นพุ่มใหญ่แรงบ่ให้สูงแรงจั่งซี้บ่คะแม่
ค่ะ มันจะห่อยากเห็นบ่ตัวมันสูงน่ะบ่ทันได้แต่งเดะน่ะ
อืม โอ้ตัวนั้นบ่ทันได้แต่งเนาะค่ะแม่น่ะเนาะเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ นั่นบ่ทันได้แต่ง
โอ้เพิ่นก็สิมีปัญหาในเรื่องแบบว่าเราก็ต้องเอาบันไดจั่งซี้บ่คะแม่มันสูงโพดจั่งซี้บ่
บ่ <laughs> มันสูงโพดก็ หนีบออกแล้วเห็นบ่จั่งซี้มันสูงสูง
ค่ะ
คันเห็นหน่วยมัน มันห่อยากติล่ะมันสูง
ห่อยาก
ค่ะ
โอ้คุณแม่ตัดเลย <chuckles>
ตัดเลย สิล่ะ <chuckles>
นี่ถ้าเราได้กินแบบว่ารู้ว่ามันปลอดสารแล้วเรากินก็โล่งใจเนาะค่ะแม่เนาะบ่มีสารมีหยังจั่งซี้นะคะ
ค่ะ แหนกัดเลย <chuckles>
กัดเลย
กัดกินเลย
พู้นน่ะโอ้ยแม่เพิ่นว่ามื้อวานมื้อก่อนได้800บ่แม่เช้ามา
แม่นค่ะ เว้นมื้อบางเทื่อก็เก็บทุกมื้อ
อืมค่ะ
คันเก็บได้ไป3 สอบปุ๋ยนี่ก็ได้เงิน1,000 กว่าบาท
โอ้3สอบปุ๋ยได้เงินพัน
ได้เงิน1,000 กว่าบาท
ปาติโถ
อันนี้ก็คือแม่เฮ็ดจั่งซี้หน่วยใหญ่คันหน่วยส่ำแม่เฮ็ด4 หน่วย
ค่ะ
บ่ได้ใหญ่เบิดส่ำนี้เดะ
ค่ะ
4 หน่วย20 บาท
โอ้4หน่วย20บาท
ค่ะจะตกหน่วยละ5คันตัวใดเพิ่นหน่วยน้อยแหน่ก็เฮ็ดเป็น5แถม
อื
<laughs>
มค่ะโอ้ยสุดยอดเลย
ใส่ อันนี้ล่ะนี่เพิ่นหนีบออกแล้วกำลังแตกขึ้น
ค่ะ
นี่เห็นบ่คันบ่ห่อมันจะเป็นจั่งซี้
โอ้นี่ค่ะพี่น้อง
คันบ่ห่อมันจะเป็นจั่งซี้
นี่ค่ะลูกที่เพิ่นบ่ห่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้พอห่อแล้วเดี๋ยวนี้บ่ทันได้มีเวลามาห่อ
อ๋อโอ้นี่บ่ค่ะหน่วยส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะหน่วยส่ำนี่ส่ำนี่ห่อ
พี่น้องคะหน่วยส่ำนี้นะคะก็คือห่อเอาถุงหมักกะแลงผูกเลยบ่ค่ะแม่
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถุงก็ต้องสั่งซื้อมาเด้ค่ะถุงห่อโดยเฉพาะ
โอ้ค่ะเราใช้ถุงบักกะแลงบ้านเราบ่ได้บ่แม่
คันห่อตัวนั้นก็ต้องมีกระดาษมาเคลือบครอบอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้เพื่อเป็นการบังแสงบ่แม่หรือจั่งใด
ถูกแดด แม่นค่ะถ้าถูกแดดเพิ่นก็สิลวกแน่นะ
อ๋อหมายถึงว่าที่เขาเอากระดาษมาห่อนี่หมายถึงว่าก็คือเป็นการบังแสง
ค่ะ
บ่ให้เพิ่นลวกจั่งซี้บ่คะแม่
ค่ะนี่เห็นบ่คันห่อใส่หลายหน่วยก็ง่าหักติ
อืม อืมแม่คะบัดนี้อันถุงหนึ่งจั่งซี้เอ้าถ้าแม่นมันอยู่นำกันเป็นพวงจั่งซี้เอ้าเรามัดพวงรวบเดียวเลยได้บ่คะ
มันก็บ่อยากดีปานใดมันสุกบ่พร้อมกัน
โอ้มันสุกบ่พร้อมกัน
ค่ะแต่ว่ามีลางเทื่อแม่ก็ห่อใส่กันอยู่แม่ขี้คร้าน <laughs> ถ้าหน่วยเพิ่นเสมอกัน
อืม โอ้
ก็ห่อใส่กันอยู่เดะล่ะ
โอ้พี่น้องผลผลิตเดี๋ยวสิให้เบิ่งรากดินอีหลีสวยรากดินอันนี้คือดกรากดินเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยสุดยอดแรงค่ะโอ้ยต้นนี้ได้ประมาณน่าจะ60ลูก <chuckles>
<laughs> เด็ดไปหลายแล้วเดะมื้อวานนี่
เด็ดไปหลายแล้วเนาะค่ะแม่ป๊าดต้นนี้ต้นเตี้ยๆค่ะพี่น้องเต็มต้นเลย
ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นแต่งกิ่งออกแล้ว
โอ้แต่งกิ่งแล้วนะคะ
ช่วงหนึ่งบ่ได้ค่อยได้หัวซา
โอ้เอาแม่คะตอน
เอานี่ค่ะให้ซิมเบิ่งกัดเบิ่งเลย
กัดเบิ่งเลยเพิ่นว่าค่ะพี่น้องเบิ่ง
<laughs> จักสิถูกหน่วยกรอบบ่
อ้าวแม่มันหอมเนาะค่ะแม่
มันอันผู้ใดก็ว่าหวานกรอบดีขาย
อืม
ก็ได้ขายดีเด้ล่ะค่ะ
อืมสิสัมภาษณ์ต่อบ่น้อหรือสิไปกินบักสีดา <chuckles> แม่คะตอนที่ลูกสาวเอาเบี้ยมาแรกๆอันแม่เห็นนำอยู่บ่คะว่าสิปลูกบักสีดานี่นะคะ
ตอนแรกก็ว่ามันสิได้อยู่บ่มันสิบ่ได้เสียพื้นที่ก็ว่าที่มันเป็นที่น้องสาวมาซื้อไว้บัดนี้ เอาไว้ก็คันปลูกหยังแนวอื่นไก่มันก็สิกินนะ
อื
มันไกลบ้าน
มค่ะ
เพิ่นปลูกลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อบต.นี่ล่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็มาเพิ่นอยากปลูก ปลูกก็ได้ฮ้วยได้ค่าน้ำค่าไฟได้ค่ากับข้าวญ้อน
โอ้
พอได้ใช้อยู่
อืมพอได้ใช้อยู่
แต่ละรอบนี่ได้หลายเติบอยู่เดะค่ะ
เป็นจั่งใดแม่เว้าให้ฟังแหน่อยากรู้ค่ะเรื่องรายได้นี่ค่ะแม่
<laughs> จั่งซี้ล่ะกว่าเพราะว่ามันได้เก็บตลอดเลยเดะค่ะ นี่จั่งซี้ติล่ะ เก็บม้วนนี้ม้วนหนึ่งก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาอันตัวเป็นดอกนี่ก็ห่อไว้เรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้เก็บตลอด
ค่ะเหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นรุ่นๆเป็นรุ่นๆจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ กว่านี่ซุม้วนนี่เก็บแม่นบ่บานซุม้วนน้อยส่ำนี่มันก็ใหญ่ขึ้นมา
อืม
บัดเทื่อม้วนเป็นดอกม้วนนี่ก็ห่อต่อไปอีก <laughs> บาดนี้ถ้ากิ่งใดมันสูงมันหยังซั้นนั่นเขาบ่ทันได้แต่งกิ่งก็บ่ได้ห่อเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นหน่วยพอห่ออยู่เดะมันสูงบ่ห่อ
อ๋อก็คือเราก็ต้องแต่งกิ่งเพิ่นตัดเพิ่นลงจั่งซี้เนาะค่ะเนาะแม่คะบัดนี้เราแต่งกิ่งแล้วหลังจากหั้นอีกจักเดือนค่ะเพิ่นค่อยสิได้เป็นลูกเป็นหน่วยอีกค่ะแม่
ค่ะ บ่โดนเดะล่ะค่ะ สมมุติว่าเราตัดจั่งซี้เนาะนี่เพิ่นก็แตกตาขึ้นมาจั่งซี้นี่
ค่ะ
ออกมาเพิ่นก็เป็นดอกพะวอออกมาโลดเดะ
โอ้
นี่ ออกไวๆนี่เห็นบ่นี่หนีบแล้ว
ค่ะแม่ แม่นอยู่ค่ะ
ป่องขึ้นมาจั่งซี้ก็เป็นดอกโลดเดะ
อืม
เป็นดอกแล้วก็ห่อท่อนตัว
ค่ะแม่คะบัดนี้ปีหนึ่งได้ขายประมาณจักเทื่อค่ะแม่
โอ้ยแม่ว่าแม่นได้พักบ่ได้พอเดือนสองเดือนดอก
ปานนั้นบ่แม่
เก็บอยู่เรื่อยๆ
โอ้
สิพักยามใดล่ะนี่ม้วนนี่ใหญ่ขึ้นมาก็ห่อตัวนี้ต่อ
อืม
มันก็สิหมุนเวียนกันต้นใดเราตัดออกเบิดมันก็ป่งขึ้นใหม่ก็มีต้นนั้นเป็นก้อนไว้สลับกันจั่งซี้ก็ขายอยู่เรื่อยตลอด
โอ้ก็แสดงว่ารายได้นี่บ่ขาด
บ่ขาดพอได้กินอยู่
โอ้หนูคิดถึงว่าพอได้กินอยู่พอได้กินอยู่3สอบ1,000นี่นะแม่มันแป๊บเดียวมันก็ได้กระสอบหนึ่งอะนะค่ะเห็นแม่เก็บเมื่อกี้โอ๊ย
ได้ อั่นช่วงนี้แม่เก็บมื้อละสองสามสอบ บางมื้อก็เอาตะกร้ามาสามตะกร้าหนึ่งตะกร้าผ้าเรานี่มันสิเฮ็ดได้อยู่360
อื
กว่าบาท
มค่ะแล้วแต่ความมัน <chuckles> แล้วแต่ความมันนำ
แม่นค่ะ
อยากเก็บหลายก็เอากระสอบมา3สอบ
<laughs>
อยากเก็บน้อย
ก็เบิ่งว่ามันสุกโคบแล้วก็เอากระสอบมาใส่คือกันนั่นล่ะกันนั่นนะ
อ๋อค่ะๆโอ้สุดยอดเลย ปัญหาที่เจอก็มีแต่พวกเพลี้ยพวกหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
พวก
พวกหนอนจั่งซี้
ก็ พวกนี่ล่ะแมงวันคันเราห่อบ่ได้นี่ คันห่อบ่ได้มันจะเป็นแมงวัน
อืม โอเคเลย เอาแม่คะบัดนี้พอเอามาปลูกเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
พอเอามาปลูกแล้วหลังจากตอนเห็นผลผลิตครั้งแรกเลยนี่แม่รู้สึกจั่งใดแหน่คะแม่
ห่วย ไผไปขายทีแรก ไผก็ว่ามันแซ่บเนาะ
อืมค่ะ อู้ผิวเพิ่นก็งามเนาะค่ะเนาะธรรมชาติแรงค่ะพี่น้อง
ว่ามันแซ่บก็ได้ขายดีตั่ว
คันแม่น ว่าหน้าคนก็ว่าแม่นใช้ครีมหยังจั่งซี้เนาะค่ะแม่เนาะ
<laughs> ก็
ใช้ครีมทาจั่งใดยี่ห้อหยังจั่งซี้เนาะค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าว่าคันแม่นเราฉีดฮอร์โมนฉีดหยังมันสิดีกว่านี้อยู่เดะ
อืมโอ๊ยหนูว่าส่ำนี้แซ่บแล้วเดะค่ะแม่
แต่ว่าก็บ่มีผู้ อั่น ฉีดผู้หยัง ลูกสาวเพิ่นบ่อยากให้ ใช้สารเคมี
ค่ะแม่
บ่อยากได้ ยาฆ่าหญ้าก็บ่เคยฉีดเดะมีแต่ตัดเอา
อ๋อตัดเอา
ตัดเอา
อืม
เพิ่นย้านยาบ่เข้าสวนตั่ว <laughs> แม่ก็ย้านคือกันนั่นล่ะ
<laughs> อืม เอาแม่คะถ้าแม่นมีที่มีทาง ว่างๆจั่งซี้แม่สิขยายอีกบ่คะนี่
แม่นอยู่ค่ะพอขยายอยู่ถ้าขยายหลายมันก็ต้องหาหม้องส่งแหล้ว
อืมค่ะ
อั่นเขาเจ้าเคยมาติดต่ออยู่แต่ว่า ผู้ใดก็ว่าอย่าขายผู้อื่นหลายมัน ให้กินนำแหน่ว่าก็รอขายนำบ้าน
อื
ยามมื้อเช้านี่
ม
เอาไปขาย
ค่ะ
ไปเช้านี้ไปคุ้มนี้เช้านี้ลางเทื่อก็ไปคำบอนจั่งซี้นะ
โอ้ ค่ะๆ
แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาผู้ละสองถุงสามถุง สองสามมื้อไปก็เบิดเขาเจ้า ก็จั่งว่าอั่น ขอบคุณสสอั่นปัญญาเพิ่นอยู่เพิ่นมาหาเสียงเพิ่นว่า เพิ่นจ่อยเพิ่นกินบักสีดายามมื้อแลงบ่กินข้าวบัดนี้
อ๋อบ่ค่ะ
<laughs>
แน่วิธีลดหุ่นวิธีใหม่
ลดความอ้วน
ฮึหนูรู้แล้วว่านี่
คนซื้อกินนำดีดี <laughs> เขาเจ้าว่าลดความอ้วนเป็นวิตามินซี
กินแทนข้าวนี่บ่แม่
แม่นยามมื้อแลงบ่ต้องกินข้าวแลงกินบักสีดาเพิ่นว่า
ฮึ อั่นเอาให้หนูแหน่เด้อจัก7หน่วยหนูสิ7มื้อนี่หนูสิลองบ่กินข้าวแลงเบิ่งหนูสิลงบ่น้ำหนัก
<laughs> เอามีคนซื้อกินนำหลายอยู่เดะ
แม่นบ่ค่ะแม่
แบบว่าเขาเจ้าไว้กินยามมื้อแลงมันอิ่มแทนข้าวว่าซั้น
โอ๊ยยาลดน้ำหนักชนิดใหม่ค่ะพี่น้องปลอดภัยพร้อมบ่อันตรายต่อร่างกายเนาะค่ะแม่
ยาลดน้ำหนัก ปลอดภัย ว่าแต่เอาไปขายเขาเจ้ารู้ว่าบ่ฉีดยามาฮอดเขาเจ้าก็กัดเลยแหล้ว
อืม ค่ะแม่เฮ็ดแจ่วใส่ก็ได้เนาะ <chuckles>
แม่น <laughs> อยู่ครูอยู่โรงเรียนอยู่หยังสิเอาไปก็ต้องเฮ็ด
โอ้
แจ่วไปให้เพิ่นนำ
ค่ะค่ะแม่คะบัดนี้กิ่งนี่ขายกิ่งละเท่าใดคะแม่
แม่ขายอยู่สามต้นร้อย
โอ้3ต้น 100
ต้นละ 35 บาท
อ๋อค่ะแม่คะถ้ามีคนสนใจอยากเข้ามา เก็บค่าสวนหรือว่าอยากมาได้พันธุ์อยู่นี่เนาะค่ะเนาะแม่คะติดต่อได้ทางใดแหน่คะแม่
โทรมาแหล้ว
ค่ะเบอร์โทรเบอร์หยังคะแม่
093 454 0639ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไผอยากมาหยำสดๆอยู่สวนเนี่ยหยำฟรีเด้อค่ะ
อ๋อมาสวนฟรีเนาะค่ะเนาะแต่บัดออกจากสวนต้องจ่ายเงินเด้บาดนี้แม่นบ่คะแม่
<laughs> ค่ะ <laughs> คันเอาหลายก็ให้จ่ายแล้วค่ะ
<laughs> อู้คนคนหนึ่งสิกินได้จักหน่วยค่ะแม่เนาะแม่นบ่
กินผู้สองสามหน่วยให้กินฟรีอยู่ดอก
กินฟรีค่าสวนแต่บัดสิออกจากสวนนี่คือ
ค่ะ <laughs>
บ่ฟรีเด้เนาะค่ะแม่เนาะถือออกจากสวนนี่
ค่ะ
เอาค่ะคุณแม่คะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่พากินบักซีดาคาสวนเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะจั่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะเด้อมีออเดอร์หลายๆได้ขายหลายๆเด้อค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นตาออนซอนนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นนะคะถุงสีขาวนี่คือเป็นถุงละหน่วยละหน่วยค่ะบางถุงก็2หน่วยนะคะพี่น้อง การใช้พื้นที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้พื้นที่ว่างที่แรกพอแต่สิปลูกพอกินเพิ่นว่าค่ะบัดนี้ปลูกไปปลูกมามันเหลือกินน่ะนะค่ะเลยกลายเป็นในรูปแบบธุรกิจไปเลยนะคะพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อคุณแม่เพิ่นได้ค่ะมาชมสวนจริงมาเด็ดเองก็ได้นะคะมาขอเรียนรู้นำเพิ่นค่ะผู้ใดที่อยากปลูกเนาะค่ะเนาะค่ะสวนหมูสีดานี่ก็เป็นอีกผลผลิตหนึ่งนะคะเป็นอีกไม้ผลหนึ่งที่ผู้จัดการสนใจมากนะคะเพราะว่าแค่5-6 เดือนก็ได้ผลผลิตนะคะบัดนี้เพิ่นออกดอกออกผลมาใหม่อีกก็ใช้เวลาสั้นๆนะคะพี่น้องกิ่งก็ได้ขายค่ะเราตอนกิ่งชำกิ่งขายก็ได้นะคะลูกเราก็ได้ขายค่ะพี่น้องตอนนี้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของสวนก็คือได้ขายทั้งความรู้นะคะพี่น้องทั้งได้ขายทั้งแบ่งปันความรู้ค่ะพี่น้องอ้าวเดี๋ยวไปเก็บบักซีดาซอยคุณแม่ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะแม่อันโทรศัพท์แม่อยู่ไส
อยู่นำแม่